โอเค คลิปนี้นะครับมาคุยกันถึงเรื่องของ ท้าดวลเขตรบนะครับ เป็นกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับ เห็นตรงขวามือไหมครับ กดเข้าไปนะ เป็นกิจท้าดวลเขตรบนะครับ กิจท้าดวลเขตรบเนี่ย จริงๆสามารถอ่านกติกาได้จากตรงนี้นะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันเนาะ กิจท้าดวลเขตรบเนี่ย ตรงนี้มันจะมาจับคู่นะครับ สู้กันแบบแบ่งสายนะ ของเรา 1441 นะ อาทิตย์ที่แล้วเราชนะ 1442 เราก็ได้ขึ้นมาชิงนะครับ ได้ขึ้นมาชิงกับ 1440 ที่เอาชนะ 1439 มาอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ มาเจอกันนะ ส่วนมาเจอกันเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 อย่าง มีฝ่ายรุกกับฝ่ายรับนะครับ เราจะแข่งกันตั้งแต่ 3 ทุ่มของเวลาประเทศไทยนะ 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เราสู้กันมา 5-6 วัน สู้กันนะครับ โดยการใช้คนในพันธมิตรในเซิร์ฟเดียวกันนี่แหละครับ ในการทำคะแนนนะครับ การทำคะแนนเกิดจากอะไรนะ ชนะในท้าดวลสมาพันธ์นะครับ หมายถึงว่ากิจ VS นั่นแหละ เราชนะรายวันเนี่ย ถ้าชนะมันก็จะได้คะแนนขึ้นจากตรงนี้นะครับ ได้ MVP ท้าดวลสมาพันธ์นะครับ MVP ท้าดวลสมาพันธ์ก็คือตรงนี้นั่นเองนะ ตรงนี้เห็นไหมผู้ชนะแล้วก็ MVP ตรงเนี้ย ถ้ามาเป็นจากเซิร์ฟของเราจากคนของเซิร์ฟของเรา มันก็จะได้คะแนนขึ้นมาจากตรงนั้นด้วยนะ ต่อไปนะ อันนี้ damage ทั้งหมดในเขตรบ ของบอสจับกลุ่มนะครับ ก็ เป็นบอสจับกลุ่ม ตรงบอสรหัสนั่นเองนะครับ ไหนนะเอ่ย นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น damage ของบอสจับกลุ่มนะครับ แล้วก็ damage ก็คืออันดับตรงนี้นะ อันดับสูงสุดก็จะได้ประมาณนี้เป็นคะแนนนะครับ ขึ้นมาจากตรงนั้นเลยนะ มันก็คะแนนมันก็จะขึ้นจากตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นปล้นรถบรรทุกนะครับ เราไปปล้นต่างเซิร์ฟ ถ้ายิ่งเราไปปล้นต่างเซิร์ฟมากเท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้คะแนนเข้ามาจากตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ได้รับอันดับหนึ่งจากกิจแข่งอาวุธ ก็หมายความว่าพอครบ 1 วันปุ๊บเนี่ย เรามีกิจแข่งอาวุธตรงนี้อยู่นะครับ ถ้าเราได้ที่1เนี่ย เราก็จะทำคะแนนให้กับเซิร์ฟนั่นเองนะครับ ก็คือทำคะแนนให้กับ ตรงนี้นั่นเองนะ เห็นไหม ตรงนี้เห็นไหม สามารถบอกได้ คนนี้ได้จาก MCC1 นะ ได้ MVP ท้าดวลสมาพันธ์ เห็นไหม มันก็จะมาบอกว่าใครได้คะแนน ก็จะบวกให้กับเซิร์ฟเข้าไปนะครับ อันนี้คือการทำคะแนนเนาะ ใครที่คะแนนเยอะกว่าอย่างเงี้ย ก็จะมีสิทธิ์ลุกลานนะ คำว่าลุกลานก็คือสามารถวาร์ปไปตีสภานะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถวาร์ปไปตีสภาของ ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ คนที่ได้คะแนนน้อยกว่าก็คือตั้งรับนะครับ อันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของส่วนตัวกันบ้างนะครับ ส่วนตัวตรงนี้ครับ ดูตรงนี้นะครับ กล่องรางวัลแถวนี้นะครับ ของดีมากๆเลยนะครับ เห็นไหมได้เหรียญตั้ง600นะครับ ได้ แต้มกิตยศอะไรมากมายเลยนะครับ ได้เหรียญได้เหรียญได้เหรียญคือเยอะมากเลยนะ พวกนี้ เป็นกล่องส่วนตัวนะครับ คือถ้าใครทำคนนั้นได้นะ แต่รางวัลข้างบนเนี่ยถ้าชนะได้เหมือนกันทั้งหมดทั้งเซิร์ฟนะครับ ส่วนรางวัลส่วนตัวตรงนี้สำคัญนะครับ มาทำให้ได้นะ ไอ้นี่คือข้างล่างเนี่ยสำเร็จแต้มกิจต่อไปนี้จะได้รับแต้มนะครับ ถ้าเป็นฝ่ายรุกเนี่ยจะทำง่ายนะ เพราะคุณสามารถกดคำว่าไปที่ตรงเนี้ยสามารถวาร์ปไป สมมุติถ้าเราเป็นฝ่ายรุกนะ เราสามารถกดที่ไปที่แล้วก็วาร์ปไป 1440 ได้เลยนะครับ ไปทำคะแนนได้เลย ทำคะแนนจากอะไรเห็นไหม ในรัฐสภาใช้ปืนใหญ่สังหารเขตรบก็หมายความว่าเข้ายึดปืนใหญ่นั่นเองนะครับ เข้ายึดปืนใหญ่ รอบๆรัฐสภานะครับ เข้ายึดปืนใหญ่นะ ถ้าเราวาร์ปไปเซิร์ฟเขานะ เราเข้ายึดปืนใหญ่พอปุ๊บมันก็จะยิงรัฐสภานะครับ เราก็จะได้คะแนนจากตรงนั้นนะ แล้วก็ต่อไปนะ ในเขตปนเปื้อนสังหารศัตรูอ่ะเหมือนกิจที่อธิบายครั้งแล้วเลยครับ เหมือนกิจสภาตรงนี้เลยนะ ก็คือการฆ่าทหารในดินดำในเขตของศัตรูนะครับ ฆ่าทหารดินดำมันก็จะได้คะแนนเช่นกันนะ ต่อไปนะ มีอะไรอีกนะ สังหาร เขตสังหารทหารเขตรบในศัตรูก็คือข้ามไปเพื่อฆ่าทหารก็คือการโจมตีบ้านได้ทั้ง map ของเซิร์ฟ1440เลย อันนี้กรณีที่เราเป็นฝ่ายบุกนะ โจมตีได้ทั้ง map เลยนะครับ ก็ได้คะแนนเหมือนกันเนาะ ก็จะมีคะแนนบอกตรงนี้นะครับ เนี่ยทำลายกองบัญชาการทหารศัตรู1แต้มของค่าป้องกันเมืองในพวกนี้มันจะได้คะแนนมาอยู่แล้วครับทำลายฐาน อันนี้คือสำคัญเนาะทำได้ 50,000 แต้มก็คือการบินบ้านนั่นเอง ทำลายฐานผู้บัญชาการเขตรบ ถ้าเราเป็นฝ่ายบุก เรา 1441 ข้ามไป 140 เราจะตีบ้านเวล2เวล3เวล4เวล5หลังไหนก็ได้นะครับ ให้บินเราจะได้คะแนนถึง 50,000 นะครับ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็กองกำลังรักษาปืนใหญ่สังหารทหาร เมื่อกองกำลังรักษา เนี่ยเวลาทหารเราเนี่ยกองกำลังรักษา ป้อมปืนใหญ่ปืนใหญ่จะสังหารทหารเนี่ยเมื่อปืนใหญ่เขายิงไปเราก็ได้คะแนนจากตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ฝ่ายรุกจะสามารถทำคะแนนได้ง่ายมากเปิดกล่องส่วนตัวนะครับ เปิดครบปุ๊บก็พอนะครับ ทีนี้เราเป็นฝ่ายรับนะ เราพูดถึงเรื่องฝ่ายรับกันบ้าง เพราะว่าอาทิตย์นี้เราเป็นฝ่ายรับนะครับ1441เราเป็นฝ่ายรับ ฝ่ายรับเนี่ยจะ เล่นยากนะครับ ฝ่ายรับเราจะไม่สามารถ ข้ามไปโจมตีฝั่งนู้นได้นะ เราจะต้องตั้งรับอย่างเดียวนะครับ ซึ่งการตั้งรับเนี่ย เราจะต้องมาดูในนี้นะครับ เราจะตีบ้าน ตีบ้านในนี้ ตีฟาร์มในนี้ แล้วก็ฆ่าทหารของตัวเองในนี้นะครับ เราต้องล้อมแยก แลกทหารของเราเพื่อแต้มนะครับ เพราะว่าทหารนะหมดแล้วก็ฝึกใหม่ได้นะครับ แต่ว่าแต้มตรงนี้ ถ้าเราพลาดกล่องของขวัญเหล่านี้ เราเสีย ผลประโยชน์มหาศาลนะครับ อันนี้คือกิจของท้าดวลเขตรบเนาะ มันก็จะมาทุกๆอาทิตย์แบ่งเป็นสายเป็นสายไปนะครับ สำคัญที่ตรงนี้นะ ทำบ้านบินนะครับ แล้วก็ โจมตีคือการหนุนการมีเพื่อนอยู่ในเขตรบก็ทำได้เหมือนกันนะ สมมุติว่าเพื่อนอยู่ในเขตรบเนี่ย ถ้าเราเป็นฝ่ายป้องกันนะ ฝ่ายป้องกันแผนของพวกผมที่ดีที่สุดที่ผมคิดว่านะ คือเอาบ้านเลเวลต่ำๆนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะมาโจมตีรัฐสภามายึดปืนใหญ่ เราเอาบ้านต่ำๆเนี่ยเวลต่ำๆมาอยู่ตรงเนี้ย ไม่ให้เขาลงมีพื้นที่ลงนะครับ แล้วถัดมาอีกหน่อยตรงเนี้ยให้เป็นบ้านเลเวลสูงๆเวล28เวล26 27เนี่ยเพื่อที่จะมาสู้กับคนที่มาลุกลานนะเขาจะวาร์ปลงได้ขอบๆนะครับ แล้วคนที่อยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆก็สามารถเปิดโล่ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่อยากโดนโจมตีหรืออะไรเนี่ยสามารถเปิดโล่แล้วก็ส่งทหารเข้ามาให้คนที่เวล27 28 ตรงนี้ได้นะครับ เวลาเวล27 28 โดนโจมตีเนี่ยทหารเราก็ตายไปด้วย เราก็จะได้คะแนนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มันคือวิธีการสู้นะ แบ่งกันเป็น 3 โซนได้เลย โซนนี้นะครับ กันพื้นที่ โซนนี้ต่อสู้ แล้วโซนนี้เป็นกำลังหนุนนะครับ เราจะมาทำกัน คืนวันเสาร์นะครับ เวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะ คลิปนี้ก็จะจบเท่านี้นะครับ เกี่ยวกับกิจกรรม ท้าดวลเขตรบนะครับ การสู้รัฐสภากันนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ